กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC หมดทุกอย่าง พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เอาหัวขวัญน้องหนานนำพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ตอนนี้กำลังสิเคลื่อนศพลงป่าลุง นี่ตอนนี้ กำลังสิเคลื่อนศพ กำลังเคลื่อนศพ เพราะว่าคันเอารถเข้ามาก็รถมาบ่ได้ป่าลุงเพราะมันเปื้อนแรง เพิ่นเสียชีวิตก็82 ปีแล้วป่าลุงเอ้ย อายุเพิ่นก็82แล้วเด้อป่าลุงตอนนี้กำลังเคลื่อน แม่นทางลาวเราก็สิแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเผาตามไร่ตามนาเผาตาม แปลว่านาไผกว้างไผขวางก็ไว้อยู่ไร่อยู่นาแล้วก็ป่าช้าแหน่ อายุเพิ่นก็82 ปี คันสิเอารถเข้าไปฮอดในก็เอาเข้าบ่ได้เพราะว่ามันเปื้อนแรงเนาะป่าลุง เปื้อนแรงอีหลี ก็สิเอาลงแต่เว็นแหน่เนาะป่าลุงเนาะ โอ้โอ้โอ้สายไฟโอ้โอ้ คนกำลังออกมาหลายป่าลุง คนกำลังเคลื่อนออกมาเนาะ คนก็หลายสมควรป่าลุงเอ้ย แต่ว่าถนนหนทางก็เปื้อนคือว่าแหละเนาะ เปื้อนแฮงจนรถเข้าบ่ได้ คนก็หลายสมควรป่าลุง หลายหลาย บุญบารมีเพิ่นก็หลายเนาะ คนก็หลายหลายอีหลีโลนี่ คนด้านหลัง
โอ้ย หลุดก็บ่หลุด หลุดก็บ่หลุดได้ แก้ไขใหม่ อันนี้มันของธรรมดา
เหตุการณ์อีกแล้วพี่น้อง เกิดเหตุการณ์เหยียบตีนกัน <laughs> โอ้ย ตายเลย แม่น้องแก้มบุ๋มตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย บางใดนี่เนาะ คนข้ามสายไฟเพราะว่ามาเหยียบตีนแม่น้องแก้มบุ๋ม ตายแหละ นี่คือด้านหลังป่าลุง คนก็หลายสมควรเนาะ
ไปทานตำลังก็ได้ติ
ได้ สิเป็นหยัง
มาทานส่งสการพอดีนะ
ขายน้ำป่าลุง
เออ มากันจักหน้อยนี่ บอกเขาละ บอกเขาถ่ายหันแป๊บนึง โอ้ หลอด
น้อง โตเย็นๆ บ่มีนะ
บ่ บ่ได้แช่เด้อ บ่มีหลอด และเย็นๆ เอา
ขอบใจเด้อเสี่ยว
จักสิแล้วบ่ยาง
<laughs> เป็นประเพณีของคนลาวเฮา แบบว่าเอาผีลงป่า สิเฮ็ดแต่ว่าบุคคลที่มีเนาะป้าลุง บุคคลที่เขามีเขาเจ้าก็ขาย คนที่ทุกข์ก็บ่ขาย ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพสิลงมาป้าลุง กำลังเคลื่อนลงใส่กองพอน หม่องสิจูดเนาะ หม่องสิเผาเพิ่น เพิ่นก็สิอยู่นาเพิ่นเองเนาะ ถ้าเบิ่งบัดวางเพลิงพุ้นแหละป้าลุง ลูกหลานก็หลายสมควรป้าลุง จับซอยกันปุบปับปุบปับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนใหญ่เนาะ ใหญ่ที่สุด กะบ้านนี้ก็พ่อใหญ่จอย เอ้า รถก็คากระถึก อยู่กระถึกป้าลุง คนก็หลายสมควรพี่น้อง คน ล้างน้ำอบน้ำหอม ล้างขี้ริ้วพี่น้อง เจ๊ใหญ่ ตื่น กำลังเตรียมสิวางเพลิง
ยาสูบหน้าประจำเลย ไฟสูบมา กับไฟบ่มีมันก็ว่ามันมี โอ้ มันหวานเนี่ย ไผอะนะ โอ้ย ยากนี่แล้วก็เลย
<laughs> อิ๊ว อู้ อู้ ไฟไหม้เฮือนไหม้ซานแล้วเบิดแล้ว โอ้ ถ้าเบิ่งเวลาจูดไก่ฝาโลงสิเป็นแนวใดป้าลุง บางคนก็เห็นตีนซี้ขึ้น บางคนก็เห็นมือเดออก เอาแต่สิเป็นเด้อป้าลุงเด้อ แต่ละคนบ่คือกัน
หัวเทียนเอาเขาไปตั้งไว้เลย
เอามาที่ย่างขี่รถแหละ
ลมขึ้นทางเหนือเนาะ โอ้ ลมคือทางเหนือ
เบิ่งคักกะเส ใช่พออีไข่เมื่อลูกขึ้นมา
ตัวเฮิงจะบ่อีไข่
เขาเมือบ่ได้ได้พวกหยัง เขายืมเมือไปแล้ว เพิ่นยังบ่ได้
<laughs>
51 บ่ อันนี้นะ เอาหมูไก่ ไก่นะ เบอร์รุ่นเดียวมัน อันนี้
ถ้าลุ้น ถ้าลุ้น ป้าลุง ถ้าลุ้น สิเป็นแบบใด ฝาโลงสิกำลังไหม้ตอนนี้เนาะ สิเป็นอะไรแก บางคนน่ะขาสิซี้ขึ้น
คือว่าแล้วเมื่อทางพุ้น รถเจ้ายังอยู่เทิงอยู่บ่ ขี่ลงมาเพิ่นแล้ว มีเสียงแตกอีกเนาะ
อ้าวแตกแล้วพี่น้อง
อ้าวแตกอีกแล้ว
ผ่านบ่ลำ
สงสัยอยู่มีแต่แตกกับแตก
ที่นี่แบบแนว
เอาโทรศัพท์กับผมนี่
เสียงยังน้อแตกเนาะ
3 บาทแล้ว30 บาท
3-4 บาทเลยได้แตก
เด็กยังตกลงมาถือหัวเมา
ฮะ
คนกุ
โอ้
ตกลงมามันได้หันไปเลข11ไปเจอ
โอ้ย แล้วบอกหวยอีก
จังว่าตรงกันกับเข้าเจ้าตอนเข้าเจ้าแก่ค้อนมาน่ะม้ามาเหี่ยวใส่ในบ่อนที่เขา
มีพี่น้อง
เออ
เออ
สายพี่น้อง
11เลขมาพี่น้องเอ้ยเลข
อย่าว่าอย่าบอกพี่น้องด้วยนะ
โอ้โห
บ่พี่น้องนะ
บ่แบบว่ามันแล้วแต่นะแล้วแต่ไผสิซื้อหั้นนะแต่ว่าเพิ่นเห็นเนาะว่าตกลงมาใส่หัวกัน หัวปลาเมาซะบ่ เออ เป็นเลข11แล้วก็ก่อนสิมาเผาเพิ่นนี่ก็ มานะพี่น้องมาเหี่ยวใส่กองพรเพิ่นนี่แหละเนาะ ก่อนสิแผดเผาเพิ่นนี่แหละ บ่ใจอยากคู่ บ่ใจอยากคู่ว่าอิหยังแตกว่าซั่นไปเบิ่งใกล้ระวังเด้อ ทางนี้เป็นทางหัวเพิ่นหรือว่าทางใดเนาะ
ทางผีได้ทางหัว
ระเบิดแตกตึมต่ำตึมต่ำ
ต่อมึงแล้ว
ไปเกิดบนดีสมสุขเด้ออยู่สวรรค์สันผาเด้อ
ได้เลยเลย เอาเงินแดงไปซื้อเลข
แม่ย่าเอ้ย
ไปแดงกรอกนะ
เพิ่นเสื่องต้นเสื่องโตดีพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ลูกหลานเห็นแบบบ่ดีเลยบ่งามเลยเนาะ
ฟันมืออื่นจะมีค่ะ อายุ
แม่นแม่นแม่นบังลมเนาะ
อืม
พี่น้อง เอาจนให้เห็นหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเสื่องต้นเสื่องโตดีอะดี
แม่น
บ่เห็นเลยทางนี้ลูกหลานมายืนเพิ่นแฮงแบบบ่ให้เห็นเลยบังไว้เลย
บังไว้เลยเนาะเมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่เลย
เออ
เมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่แต่บัดนี้บ่เห็นซะ
อืม
ตาจะบาดไปจ้ะ
บ่ได้ฝาดแล้ว
<laughs>
อันผู้อยากช่วย
หรือว่าเพิ่นบ่ให้เราเห็นบ่จักโอ้ย
มันย้านอยู่
โอ้ย
สงสัยเพิ่นบ่ให้เราเห็น
เธอหนึ่งเธอเดียวหนึ่งก็ได้ให้ลูกหลานเห็นดีกว่า
บ่ว่าหยาดน้ำ
พอให้
บอกว่าแล้วสิกิน
<laughs> ก็ได้ว่าหยาดน้ำซะดอก
สิกินได้นี่นะ
<laughs> ก็ได้ว่าหยาดน้ำอยากเห็นปานนั้น
เด้ไหม้เพิ่นแล้วเด้น่ะไฟลุกวุ่นๆน่ะไหม้เพิ่นแล้วเด้
โอ้ไหมเพิ่นแล้วเนาะ
มันลุกทางในน่ะเนาะ
แม่น
แม่นแม่นไหมแล้วไหมเพิ่นแล้ว เพิ่น82 ปี
โอ้82
82 เล็กหอย
แม่น
เล็กหอย
ทางนี้ก็ตีแต่เลขอย่างเดียวทางนี้ก็พี่น้อง
อ้าวตีแต่เลขว่านี่
โมเน่ได้ข้างล่างออกห้อยข้างเทิงออกไม้เห็นไหม
อืม
อืม
โอเคพี่น้องเอ้ย บอกพอสำเนียงเนาะ
พี่น้อง ตอนนี้กำลังไหมเพิ่นเนาะตอนนี้เนาะ เพิ่นคือสิบ่ให้ลูกให้หลานเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยคือสิเห็นแต่ซ้ำนี่เนาะเพิ่นเก็บตนเก็บโตดีพี่น้องเอาแหละพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อสบายดี